เวลาที่คุณวางแผนที่จะเปิดธุรกิจ หลังจากผ่านขบวนการมาหมดแล้วว่าเออเป็นงานที่คุณรักคุณชอบ เป็นสิ่งที่คุณถนัด expert คุณมีช่องทางมีลูกค้า สินค้าดีตอบโจทย์ เป็นธุรกิจสีขาวหรืออะไรก็แล้วแต่คุณตอบโจทย์มาหมดแล้ว คุณต้องโฟกัสกำไรสุทธิกำไรสุทธิในที่นี้หมายความว่า คุณต้องดูก่อนว่ารายได้ที่คุณได้มาแล้วอ่ะ คุณมีค่าใช้จ่ายมันต้องแยกออกเป็นค่าใช้จ่าย fix ค่าใช้จ่ายผันแปรของคุณ แล้วก็ภาษีคุณนะคุณหักแล้วว่าคุณเหลือกำไรสุทธิเท่าไหร่ ธุรกิจที่ดีคือธุรกิจที่ fixed cost อะคงที่ แต่ทำให้รายได้คุณอะเยอะขึ้นเรื่อยๆ แต่ธุรกิจที่ตัว fixed cost คุณอะผันไปกับรายได้ มันจะไม่เจ๋งเท่าอันแรกนะ เพราะว่าทันทีที่รายได้คุณมากขึ้น fixed cost คุณก็มากขึ้นมากขึ้นแบบเหมือนล้อกันไปอ่ะ สุดท้ายตัวกำไรสุทธิมันก็จะไม่ได้เยอะขึ้น ในขณะที่ความรับผิดชอบคุณมากขึ้น แต่ธุรกิจที่ตัวค่าใช้จ่าย fix วันหนึ่งคงที่ แต่ศักยภาพในการสร้างรายได้มันเยอะขึ้นเรื่อยๆ ส่วนค่าใช้จ่ายผันแปรเนี่ยมากตามการ growth ไม่แปลก เพราะว่าทันทีที่มันเพิ่มตลาดมากขึ้น ฐานลูกค้ามากขึ้นกำลังการผลิตมากขึ้น ไอ้ตัว force มันเยอะขึ้นอ่ะมันไม่แปลก แต่ตัว fix อ่ะมันจะต้องไม่ได้ growth ตามรายได้คุณไป แบบเป็นอัตราส่วนเดียวกันแบบเนี้ยครูเจอแบบนี้เยอะมากเลยในเจ้าของธุรกิจ ซึ่งเขาอาจจะไม่ได้โฟกัส หรือเขาอาจจะไม่ได้ get หรือไม่ให้ความสำคัญเรื่องนี้ บางทีอาจจะไปโฟกัสของรายได้ แต่คุณรู้ไหมว่าหลาย ๆ ธุรกิจอะรายได้น้อยกว่านั้นเยอะมากเลยอะแต่กลายเป็นว่าบรรทัดสุดท้ายเขาอะได้เท่ากับธุรกิจที่แบบมีขนาดใหญ่ แสดงว่าจริงๆความรับผิดชอบเขาน้อยกว่า blah blah น้อยกว่า แต่กลายเป็นว่า margin เขาเยอะกว่า ซึ่งเวลาครูดูครูก็จะดูแบบนี้นะ ครูจะดูธุรกิจที่ margin สูงนะ แล้วก็ดูค่าใช้จ่ายค่อนข้าง fix แล้วก็ดูอัตราการ growth ของธุรกิจของบุคคลก็เหมือนกันก็คือ ครูไม่ได้สนใจเลยว่าใครรายได้สูงนะ มันแปลงมาเหมือนกันนะ คุณรู้ไหมว่าบางคนรายได้สูงมากเลยนะ แต่ค่าใช้จ่ายเขาเยอะมากเลยอะสุดท้าย net cash อะน้อยมากเลย เผลอๆ net cash เขาอะเท่ากับคนที่รายได้นิดเดียวอะครูเคยเจอถึงขนาดที่บางคนรายได้สูง สูงในที่นี้คือสูงในนามบุคคลนะ รายได้เป็นหลักแสนหลักล้านนี่ก็ถือว่าสูงละ แต่เขาอะเหลือ net cash อะพอๆกับคนที่รายได้หลักหมื่น เพราะฉะนั้นนะพอเราทำเคสไปเยอะๆอะครูถึงพบว่าอย่างบุคคลครูก็ไม่ได้ดูคนที่รายได้สูงเลย แต่ครูดูคนที่เฮ้ยเขาบริหารจัดการได้ดีมากเลยได้เขาเท่านี้รายจ่ายเขาเท่านี้ผลปรากฏโอ้โหเขามีทั้งเงินเก็บมีทั้ง net cash ในขณะที่คนรายได้สูงมากๆเนี่ยบางทีเขาไม่ get นะ คือตัวเขายังรู้สึกว่าเขาใช้ได้เยอะมากเลย เขามีเงินเหลือเฟือมากเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้จัดการบริหารเลย เป็นเพราะว่าเขาไม่เห็นภาพตัวเองเลยอะแต่พอครูมาทำครูตกใจเลยนะพูดจริงครูตกใจเลยบอกเฮ้ยรายได้ขนาดนี้คุณเหลือ net cash เท่านี้หรอ แล้วพอเราไปดูค่าใช้จ่ายบางอย่างมันโอเวอร์มากอะมันเกินไปมาก แต่เขามีความเข้าใจว่ารายได้เขาสูงมาก ดังนั้นเขาก็สามารถใช้ได้แบบนี้ แต่ในความเป็นจริงอะพอมันนั่งดูกันจริง ๆ แล้วอะถ้ารายได้ขนาดเนี้ย คนปกติอะเขาเก็บเงินได้เป็นหลายสิบล้านแล้วอะแต่นะปัจจุบันคุณยังไม่มีเงินเก็บเลย มันต้อง warning แล้วนะ อันนี้ครูถือว่าเป็น next step นะ มันไม่ใช่แค่เป็นความรู้อะแต่คุณต้องเข้าใจด้วยว่าอะไรคือสิ่งที่คุณน่ะจะต้องให้ความสำคัญ แล้วมันคือสิ่งที่สำคัญที่คุณต้องเข้าใจเรื่องนี้นะคะ